ก็บอกกูด้วยกูอ้วนนะแขนใหญ่นะมึงก็บอกกูซิตรงไหนต้องแก้ไขอ่ะ
แขนใหญ่ พุงใหญ่ ผมหยิก ขาใหญ่
โอ้ยดีดี
ฉันสวยไหม
สวย
สวยมากไหม
มาก
ฮะ ฉันผอมลงจริงไหม
อืม
ฮะผอมลงแล้วมันเป็นไง
สวย
ฮึ
กลายเป็นกระแสไวรัลที่หลายคนชื่นชอบสำหรับติ๊กต็อกเกอร์คู่รัก กิ๊บซี่อาบัง ที่มักจะสร้างเสียงหัวเราะให้คนที่เข้าไปชมได้เสมอ กับความขี้วีนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแต่แฟนก็ไม่เคยด่ากลับแถมชมสวยตลอดเวลาอีกด้วย
ฉันถามเธอจากใจฉันผอมลงไหม
หอม
ฮะ
หอม
ฉันผอมลงจริงไหม
อืม
ฮะ ไม่แล้วผอมลงแล้วทีนี้มันเป็นยังไงพอผอมลงแล้วมันเป็นยังไง
สวย
ฮึ สวยมากไหม
อืม
ฮะ
มาก
มึงก็อย่าดูสิมึงดูหน้ากูสิเวลาพูดนะอุ้ยมึงดูโทรศัพท์ทำไมมึงไม่จริงใจอ่ะ
เออ มาก
กูจะเป็นเมนมึงต้องเข้าใจกูหน่อยกูจะเป็นเมน
อืม
แล้วมึงทำยังไงล่ะ
ขอโทษ
มันไม่โอ้ย โมโหอันนี้กูโมโหจริง ขอโทษทำไม
ขอโทษที่ทำให้เป็นเมน
อยากรู้ไงว่ามันยังไงอะเล่ามาเยอะ
น่ารัก
งานนี้หลายคนพากัน cover คู่นี้เพราะชื่นชอบความน่ารัก เช่นเดียวกับคู่รักนักแสดงเต๋อฉันทวิชช์และใหม่ดาวิกา ก็ไม่พลาดขอ cover ทำถึงทุกคลิปเป๊ะสุดไม่หลุดพลาดเลย
ฉันถามเธอจริงๆฉันถามเธอจากใจฉันผอมลงไหม
หอม
ฮะ
หอม
ฉันผอมลงจริงไหม
อืม
ฮะ ลุกมาสนใจกูลุกมาสนใจกู
อะไร
ลุกมาสนใจ ไม่ตอนแรกกูบอกว่ากูหิวก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องเอาหน้าใกล้ขนาดนี้ไม่ชอบ
โอ้มันจิ้มตา อืม
กูจะลุก
ขอโทษ
กูจะเป็นเมน
เออ
ตอนนี้ เออ ครับ
ครับ
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วมันเป็นยังไง
สวย
ไม่มันก็ธรรมดาปกติเอ้ยมันธรรมดามากเลยมันไม่ได้โชว์อะไรเลยคือมันแบบ มันเป็นยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะมันแบบไหนอ่ะพูดมาก็ได้อ่ะพูดมา
เซ็กซี่
เฮ้
ตรงตามวลีเด็ด ถ้าเธอเป๊ะ ฉันก็ต้องเป๊ะ น่ารักทั้งคู่จริงและคู่โคฟเลยนะคะ ต้องซ้อมกี่รอบถึงจะเป๊ะขนาดนี้